ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ครับหลังจากที่เฮารอเวลามาตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะครับเนาะ เขาสิพากันมายามปลาไหลครับตอนนี้มากับไอ้ชายรัดสองคน ท่านกำมลเพิ่นรออยู่บ้านครับเพิ่นย่างปลาดุกรออยู่ เอาเข้ามาลุ้นกันเนาะครับเนาะ ครับ กับบรรยากาศท้องทุ่งนาอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญครับผม ครับมืดบ่ครับ มืดได้ครับเนี่ย ครับ ชายรัดผึ่งยางมาแล้วผมบ่มีรองเท้าบูทเด้ครับ มืดแน่จังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะเอาขออนุญาตบาดคำเด้อ คลิปนี้สิบ่ตัดต่อเลยครับนะสิเอาเต็มๆเลยนะได้ก็คือได้บ่ได้ก็คือบ่ได้เลย นะครับ มาครับอย่างไปไรครับพี่บ่าว วัดก็เป็นวัด แต่ก็อย่างมากครับบรรยากาศนะครับ ของเรา ถึงบ่ มีด นี่เด้เฮ้ เบิ้งแล้วบ่เนี่ย เอามันมีหลังนึงเนี่ยอยู่นี่ บ้ามันใส่อยู่นี่นะ ป่ะครับไปเบิ้งผลงานครับ นี่ครับยางเลย จุบจับจุบจับ เริ่มมืดครับ ยามเลยแล้วก็มื้ออื่นเช้าอีกรอบนึงแต่ว่ามื้อเช้าอาจสิบ่ได้มาถ่ายนะพี่น้องเด้อ บ่ตอดเลยเจ็บปาก เจ็บปากแล้วมั้งนี่ ปากสีก <laughs> เพราะว่าดึงขึ้นมาเกือบสุดแล้วเนาะ บ่มีครับสองหลังสามหลังแรก ไม่มีสายไม่ตึง ย่างลุยน้ำเลยครับ ล่มๆอยู่ อ่ะ เอาละ ตึงนะครับตึงแล้ว โอ้ยกินดึกเลิกเด้อมันมันเด้อ <coughs> นี่ละเฮ้ยมันบ่ได้ แห้งรัด ตึงครับหลังนี่ตึงครับมีตึงมีตึง อย่างหลุดอีก อย่าว่าหลุดโถย บัวบัวยังยัง โอ้ยว่าละมีต้องมีเหล็ก มันต้องมีเหล็กแท่งรัดนะ หลุดครับโอ้เสียดายหลังนี่ กินแบบตึงเลย มันสิดึงขึ้นมามันต้องมีเหล็กแท่งรัดเด้เฮ้ย ผ่านไปครับ เสียดายมันหลุดครับมันต้องมันต้องแท่งรัดผมว่า ต้องหูใหญ่นะ เอาไปแล้วมั้ง เออเอาไปแล้วมั้งงูนี่ เปลี่ยนมองครับ ลมแน่เนาะพี่น้องครับ สรุปงานนี่เฮาวืดครับ หลุดไปตัวหนึ่งอีกแล้ว มันบ่มีแนวแท่งรัด มันมีแนวแท่งรัดครับมันเลยมันเลยบ่ขึ้นมันเลยขึ้นยาก ก็เสียงหลุด ถ้ามีเหล็กแท่งไต่มันสิซัดด้งขึ้นมาเลย ขอบักซ้ำดามเสียมจักบาทด้วย มีด อยู่นอกโพด ดามเสียมเลย ตัวเดียวแบบ อยู่หมัดเลย คือบ่ มันคือบ่ ครับ สิได้พอต้มบ่สิได้ต้มกินจักโตสองโต เอาไปรุ่นนำกันครับ ใกล้เบิดแล้วครับ บ่ตึง บ่ตึง ถ้ามันมีมันดึงตะเว้นแล้วว่ะ เบิด ได้ใส่ บ่ได้ใส่ เรียบร้อยครับ บทสรุปก็คือ รอบค่ำเขาบ่ได้โอโต้ บ่ได้บอกว่าบ่ได้ครับ รอบสองเราก็มีรอบหัวค่ำอยู่สองโต้นะครับรอบนี้ อ่ะมือจังรุ่นกันไหมครับนะครับแต่ว่าคือสิบ่ได้มาถ่ายบรรยากาศ คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะติดตามกันไหมนะครับเด้อนะครับบ่ได้พ่อโต้นะครับเราสิได้ไป ย่างปลาดุกกินเหื่อพุ่นล่ะครับ <laughs> ครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ